วันนี้มาแนะนำที่พักเปิดใหม่ในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เนื่องจากแม่จอยมาทำธุระที่นี่นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้มาพักค่ะ ที่นี่คือโรงแรมกู๊ดนั่นเอง วันที่มาแม่จอยเช็คอินช้านะคะ ก็เลยทำการโทรแจ้ง reception นะคะว่าจะเข้าช้า reception ก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะ หลังจากที่เอ่อคุณพ่อนะคะเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเดินขึ้นห้องนั่นเองค่ะ นี่พนักงานก็มาขนกระโปรงกระเป๋าให้นะคะ จะต้องบอกก่อนนะคะว่าโรงแรมนี้นะคะเอ่อเป็นโรงแรมที่แบบแม่จอยว่าคือเขายังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าจะบอกว่าคือมันค่อนข้างครบครัน แล้วก็ประทับใจตั้งแต่มาพักที่นครสวรรค์มาคือที่นี่คือชอบที่สุด ไม่ใช่ว่าของเขาสวยอย่างเดียวนะทุกคน แต่คือแบบมันคือมันดีอะค่ะ ในส่วนของบรรยากาศในห้องนะคะ แม่จอยจองห้องเป็นสตูดิโอเนาะก็จะเป็นแบ่งโซนแบบนี้ อาบน้ำแล้วก็มีในส่วนของชักโครกค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือแบบธรรมดานั่นแหละ คือการจัดแต่งในห้องอะทุกคนดูสิ คือหมอนทุกจุดที่นอนทุกจุดคือนุ่มละมุนมาก นุ่มสบายสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงที่นั่งโซฟงโซฟาใดๆนะคะ ถือเป็นการแบบจัดตกแต่งห้องได้อย่างลงตัว แล้วก็แต่ตรงที่แขวนผ้าจะน้อยนิดนึงนะคะ แต่ตรงนี้มีจุดที่แบบว่าไว้แต่งหน้าคือชอบมาก อลังการฉันชอบสุดๆ พอวันรุ่งขึ้นนะคะ ก่อนไปทานอาหารเช้าค่ะ แม่จอยก็เลยมาเก็บบรรยากาศนะคะ ในส่วนของโรงแรมในช่วงเช้านะคะ ให้เพื่อนๆดูว่า เอ้ย ถ้าเรามาตอนกลางวันเนี่ย โรงแรมเขาเป็นประมาณไหนนะคะ ก็ถือว่าคือสวยอะทุกคน แล้วคืออ่ะใหม่แหละอ่ะใหม่ เดี๋ยวน้องเทชินะคะ จะพาทุกคนไปที่ห้องอาหารค่ะ อ่ะ ถ้ามาในส่วนของตอนกลางวันนะคะ ทางนี้เขาก็จะแบบเปิดประตูแบบนี้เนาะ เพื่อเป็นการระบายลมระบายอากาศอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะ เป็นของโซน reception นะ ตรงนี้นะคะ เขาจะมีในส่วนของ Product นะคะ เป็นพวกเจลอาบน้ำ แชมพูอะไรอย่างเงี้ย จำหน่ายด้วยนะคะ แล้วก็โรงแรมนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถพาสัตว์เลี้ยงนะคะ มาที่นี่ได้ด้วย อันนี้คือแบบเจ๋ง อันนี้คือดีนะคะ เพราะบางคนก็จะแบบหาโรงแรมที่แบบพาสัตว์เลี้ยงไปไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกดีๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปโซนห้องอาหารกันนะคะ ว่าที่เนี่ย ที่แม่จอยชอบอะ ชอบเพราะอะไรนะ อ่ะ เดินเข้ามานะคะ คือจะบอกว่าสถานที่รองรับในโซนอาหารถือว่ามีที่นั่งเพียงพอ อันนี้คือดีมากๆนะคะ เป็นจุดแบบตรงนั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็อาหารคือจัดเต็ม ถือว่าเพียงพอ กินอิ่มแล้วอร่อย บอกแค่นี้ว่าอิ่มแล้วอร่อย มีข้าวต้มนะ แม่จอยก็จัดนะคะ น้ำพริกนี่อันนี้ดีมาก อร่อยมากนะคะ แล้วก็อาหารที่เป็นแบบสไตล์คนไทย ผัดกะเพราคืออร่อยทุกคน คือกินแล้วอร่อยอะ เข้าใจคำว่าแบบกินแล้วแบบไม่เสียดายเงินไหม แล้วคือไม่ใช่แค่อาหารอร่อย ขนมก็อร่อย คืออร่อยทุกอย่าง อันนี้ไม่ได้อวยเวอร์นะ เพราะว่านี้เสียเงินไปใช้เองไม่เขาไม่ได้จ้างฉัน ขนมสำหรับเด็กก็มีนะคะ ซึ่งบอกว่า เอ้ย มันโอเคมากๆนะ แล้วก็น้ำเนิ้มอะไรก็คือจัดเต็มนะ ไม่รู้จะอวยอะไรแหละ เพราะว่ามันก็ดีจริงๆอะทุกคน แล้วก็จานนี่เป็นไง เหมาะสำหรับเด็กนะคะ คือแบบเขาใส่ใจอะ จานก็เป็นแบบจานที่เหมือนแบบว่าไม่แตกนะคะ คือเด็กทำตกก็โอเคอะ นี่แม่จอยก็ตักข้าวนะคะ เห็นไหมเห็นผัดกะเพราปะ หอย อร่อยไม่ไหวอะแก นะ ใครอยากมานะคะ ก็ลองแวะมาได้เนาะ ไม่จำเป็นที่จะแบบต้องไป เป็นต้องแวะมาที่นี่อาจจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ทุกคน ลองมาดูนะคะ ลองเปิดใจกับโรงแรมใหม่ๆนิดนึง อ๋อ จุดเด็ด อันนี้ลูกชอบมาก สระว่ายน้ำทุกคน นี่นะ น้ำใสใสนะ ก็มันใหม่อะเนาะ แต่ว่าก็คือแบบบรรยากาศมันได้ไง เออ วิวมันได้อะไรมันได้ แล้วก็จุดนี้นะคะ เขาจะแบบเหมือนแบบมีจุดที่แบบพาน้องเหมียวน้องแมวมาแบบเดินรีแลกซ์นะ มีจุดนั่งชิลตรงนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ เขาจะมีจุดโซนที่แบบให้เด็กนี่ เด็กมาเล่นสไลเดอร์นะ มาแบบ เออ แต่ผู้ใหญ่ต้องดูนะคะ อันนี้เขาแจ้งไว้ด้วยว่าผู้ใหญ่ต้องมาทำการดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ ของโรงแรมน้องใหม่ในจังหวัดนครสวรรค์นะ ซึ่งแม่จอยบอกก่อนเลยว่าแม่จอยพักหลายโรงแรมมาก เพราะว่าบ้านแม่จอยอยู่ที่นี่ แล้วแม่จอยขอให้คะแนนที่นี่มากที่สุดในบรรดาโรงแรมที่แม่จอยเข้าพักในจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าความพึงพอใจของแต่ละคนนะมันจะไม่เท่ากันนะ แต่ในส่วนของแม่จอยเนี่ยแม่จอยจะดูภาพรวมนะคะ ว่าเอ้ยโรงแรมนี้เป็นโรงแรมระดับกี่ดาว แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไง พนักงานเป็นยังไง อาหารเป็นยังไง อันนี้เป็นการให้คะแนนแบบโดยรวมนะคะ แล้วก็กาแฟถือว่ารสชาติดีนะคะ มีเครื่องทำกาแฟแบบนี้ อ่ะ และที่นี่นะคะ เขาจะมีเครื่องทำกาแฟแบบนี้ค่ะ เป็นแบบกดอัตโนมัติเลย จะเป็นลาเต้ อเมริกาโน่ หรืออะไรใดๆ ก็แบบกดไปนั่งกิน จะกินกี่แก้วก็กินไปเนาะ ขนมคือแบบ ไปลองทุกคนนะ อ่ะ ใครอยากจะพักนะคะ ก็ลองจองดูนะ แล้วคุณจะพูดคำว่า เฮ้ย ประทับใจอะแม่